สำหรับคืนนี้เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับเราในฐานะที่เป็นว่าเชื้อสาย ของ ทวด นั่งครูหมอนั่งครูหมอโนรานะครับตั้งร่องไหว ผมเองก็ร่องยิงนะครับก็ เล่น นำเรื่องรักไร้พรมแดนกับรักไร้พรมแดนนะครับมันจะมีกรอบอยู่ในเรื่องนี้นะครับเพื่อแต่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูหมอนั่งครูหมอโนราอากงอามานะครับก็ให้ได้รับชมคืนนี้ เอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาติดตามชมนิยายรักไร้พรมแดนได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ ว่าธงชาติไทยโบกสะบัดหน้าลมพัดพา ธงชาติไทยแล้วโบกสะบัดลมพัดพาแลงามตาสวยงาม เอ่ยตั้งสามสี พระมหากษัตริย์ศาสนาเป็นบารมีชาติไทยนี้สีแดง ดูแล้วร้อนแรงคลั่น น่าเสียดายแล้วคนไทยน่าที่ใจเป็นทาส บ้าอำนาจแล้วชิงแย่ง เอ่ยเข้าแข่งขัน ผลประโยชน์แล้วการเมืองถือเป็นเรื่องสำคัญเข้าอำงานแล้วเข็นค่า รบราวี เผด็จการประชาธิปไตยหน้าที่ในแน่ ที่แล่แล่นึกขึ้นได้ ดูแล้วคลายปวกปี ตั้งลวงโลกแล้วเล่นลิ้นสิ้นไมตรี หวังให้มีเรื่องร้าย เอ่ยเกิดขึ้นภายใน ชาติย่อยยับน่าอับจนแล้วคนมันนินทา ชาวชาไทยทั่วปารา จะเอาหน้าไปไว้ไหน อเมริกันอันธพาลนะคือมันของหัวใจ อเมริกันอันธพาลมันคือมันของหัวใจแล้วขับไล่ไปให้พ้นอก ว่าโอแม่เออนอกไทยแลนด์ แล้วขับไล่ไปให้พ้นอก นอกไทยแลนด์ ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่วันทวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง แม้นคนไทยหันมาฆ่ากันเอง แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ผืนแผ่นดินไทยแผ่นนี้ เป็นผืนสุดท้าย ที่บรรพบุรุษของเราได้ช่วยกันปกปักรักษา ต้องเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อให้ได้ตกทอดมาถึงรุ่นเราในปัจจุบันนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ในขณะนี้ ในประเทศชาติของเรา มันมีบุคคลจำพวกหนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่หวังดี ต่อประเทศชาติ คอยยุยงปลุกปั่นให้พี่น้องประชาชนของภายในประเทศไทยของเรา พยายามที่ให้แตกแยกแตกความสามัคคี พวกเหล่านี้เป็นนักการเมือง เพื่อจะหาผลประโยชน์ใส่ตนเท่านั้น เพราะฉะนั้น ขอพี่น้องเราชาวไทยที่เคารพรักทุกคน จงหมั่นรักษาความสามัคคีกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้รักษาผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ให้อยู่ชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานตลอดไป ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ศิลปะการแสดงหนังตะลุงเป็นศิลปะประจำถิ่นเป็นศิลปินประจำภาคของพี่น้องเราชาวภาคใต้ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันนี้ นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีค่ายิ่ง ซึ่งสมควรแล้วครับที่เราลูกหลานชาวใต้จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับภาคใต้ตลอดไป ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับณบัดนี้และก็เวลานี้กับผมและคณะ ก็พร้อมแล้วที่จะน้อมนำนิยายหนังตะลุง ขึ้นมาเสนอสนองต่อสายตาท่านผู้ชมที่เคารพ นิยายหนังตะลุงที่จะนำมาเสนอสนองต่อสายตาท่านผู้ชมในคืนนี้ชื่อเรื่องว่า รักไร้พรมแดนครับ นิยายรักไร้พรมแดน กระผมขอกำหนดจุดเริ่มต้นของนิยายขึ้นยังแสงหิรัญนคร องค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเถลิงราชสมบัติทรงพระนามว่าพระเจ้ารัตนโสภณ พร้อมด้วยองค์สมเด็จพระนางเจ้าผู้ทรงเป็นองค์อัครมเหสีทรงพระนามว่าพระนางเจ้าสุคนเทวี ทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกร่วมครองราชบัลลังก์กันมาก็เป็นเวลาประมาณยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว หลังจากที่ทั้งสองพระองค์ได้เข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสกันนั้น อยู่มาไม่นานครับพระนางเจ้าสุคนเทวีก็ได้ทรงพระครรภ์และก็ได้ประสูติราชโอรสหนึ่งพระองค์ องค์สมเด็จพระเจ้ารัตนโสภณก็ได้ทรงขนานนามให้กับพระราชโอรสของพระองค์ว่าเจ้าฟ้าชายศิวดล วันนี้ทั้งสองพระองค์ขึ้นประทับบนพระราชบัลลังก์ มีเหล่าเสนามหามาตย์หมอบรับใช้อยู่ใกล้ชิด ทั้งสองจะชีวิตจะนำเรื่องอะไรขึ้นมาปรึกษาหารือกันนั้น ก็ขอเชิญท่านผู้ชมที่เคารพติดตามนิยายของกระผมได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ ว่าปฐมนิเทศนิเวศวัง แล้วหรือหน้าตั้งนิเวศ ว่าปฐมนิเทศนิเวศวังหน้าตั้งนิเวศณเมืองแสงอิรันแล้วสวรรค์สเวตเป็นประเทศเอกราช เอ่ยชาติสถาน ยอดปราสาทมันพาดเยี่ยมแล้วเทียมวิมานจิตรการก่อสร้าง อย่างเจริญ ทั้งเจ็ดยอดว่าสดสีมณีนอบดูเลิศลบทั่วทิศ เอ่ยติดองค์เอิญ งอยโพเงินนะโพทองมองเพลิดเพลินดูงามเกินแล้วสีคราม ดูแล้วงดงามครัน งงรัตนาแล้วโซพลแล้วรือนะอาดุลยาเดชเป็นจอมเจตสุดาดวง เอ่ยบอกว่าสวงสวรรค์ พร้อมเจ้าสุคนเทวีจะวิวันแล้วจากปรางจันทร์สถิตแทน บัลลังก์ทอง มัวมาราชการคลานก้าวฟ้าวกราบแทบเท้าพุทธาง เอ่ยตุนสนอง เสร็จรับสั่งบริงานแล้วการปกครองนี่ยังของพระไทย ในลูกชาย เนื่องแต่จากสีวาดลแล้วคนหัวดื้อน้อยไปรื้อชอบดิ้นรน เพราะเธอชอบควนควาย ชอบเที่ยวเตรแล้วชอบสนุกแล้วไม่ทุกกายชอบจับใจนอกเรื่อง น้องยิ่งหาสิ้นเปลืองเปล่า อันการบ้านแล้วการเมืองนี่เป็นเรื่องใหญ่แต่เธอไม่เคยไขว้คว้าหา เพราะเธอเป็นเด็กพาเรา เป็นเด็กว่าแล้วไม่นอนนะซ่อนไม่เอาช่วยปัดเป่าพี่บาง พระนางหรืออย่างไร หารุนรุงอย่าป่าโตแล้วขึ้นโพซองทั่วตั้งทองกว่าสว่าง จางเจมใส นั่งประทับที่แท่นทองแล้วป้องอำไพกว้าวปลาใสนับปรึกษา ว่าโอ้เอ๋ยกับพระราชินี ว่าแม่กุหลาบหลวงนะดอกเลือง เอ่ยว่าของเมืองหลวง เออเออนี่สุคนเทวีสุดที่รักแห่งเรา
กราบถวายบังคมเพคะล้นเกล้าล้นกระหม่อม
เออนับตั้งแต่ที่เราทั้งสองได้ทรงอภิเษกร่วมครองราชบัลลังก์กันมาก็เป็นเวลาประมาณยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว หลังจากที่เราทั้งสองได้เข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสกันนั้น อยู่มาไม่นานเธอก็ได้ทรงพระครรภ์และก็ได้ประสูติราชโอรสหนึ่งพระองค์ เสด็จพี่ก็ได้ทรงขนานนามให้กับราชโอรสของเราว่าเจ้าฟ้าชายศิวดล นับตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งถึงบัดนี้เจ้าฟ้าชายศิวดลราชโอรสของเราก็มีพระชนมายุได้ถึงยี่สิบพระชนษาแล้ว แต่หลังจากที่เจ้าฟ้าชายศิวดลราชโอรสของเราเติบโตเป็นหนุ่ม อายุย่างเข้าสู่วัยรุ่น เขามีนิสัยชอบเที่ยวเตร่สนุกสนานไปตามประสาของวัยรุ่น ไม่ได้ทรงสนพระทัยในเรื่องการร่ำการเรียนเลยแม้แต่น้อย
เรื่องนี้ทำให้หม่อมฉันเป็นทุกข์มากเพคะทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมลองสังเกตดูพระวรกายของหม่อมฉันที่เพคะทูลกระหม่อม นับวันที่จะซูบผอมลงทุกวันทุกวันเพคะทูลกระหม่อม ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นเพราะว่าหม่อมฉันคิดถึงลูกเพคะทูลกระหม่อม
มันจะทำยังไงได้ มันเป็นเรื่องปกติวิสัยของพ่อแม่ทุกคน ลูกเจ็บไข้ไม่สบายพ่อแม่ก็เป็นทุกข์ ลูกติดคุกติดตารางพ่อแม่ก็เป็นทุกข์ นี่เป็นเป็นเรื่องปกติของ พ่อแม่ทุกคน
และทีนี้ ในเวลานี้ราชโอรสของเราได้หายสาบสูญไปจากพระราชวังเป็นเวลาประมาณสามเดือนกว่าๆเข้าให้แล้ว ทูลกระหม่อมทรงทราบเรื่องนี้หรือเปล่าเพคะ
เรื่องนี้เราทราบดี
ทูลกระหม่อมทราบดีแล้วทำไมทำตัวเฉยเมยเปรียบเสมือนกับว่าทำตัวเปรียบเหมือนกับว่าเป็นทองไม่รู้ร้อนแล้วเพคะทูลกระหม่อม
<laughs> ใช่ว่าเราจะทำตัวเฉยเมยเปรียบเสมือนกับเป็นทองไม่รู้ร้อนหาใช่ไหม